เรียน สื่อมวลชนนะครับ วันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็จะมา แถลงผลการปฏิบัติ จับกุมนะครับแล้วก็ยึด ของกลางเป็นยาบ้านะครับห้าล้านกว่าเม็ดนะครับ เคสนี้ สืบเนื่องมาจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสามนะท่านผู้การแล้วก็ กองกับสืบสวน กองบังคับการตำรวจนครบาลสามแล้วก็ สน.ร่มเกล้านะครับสืบนครบาลสามสน.ร่มเกล้าเนี่ย ได้มีการจับกุมคนร้าย แก๊งลักรถจักรยานยนต์ แล้วก็จากแผนประทุษกรรมของคนร้ายเนี่ย คนร้ายที่ลักลอบ ลักรถจักรยานยนต์เนี่ย จะนำรถจักรยานยนต์ที่ลักได้เนี่ย นำไปขนใส่ ท้ายรถกระบะตู้ทึบ นะครับใส่ท้ายรถกระบะตู้ทึบเพื่อปิดบังอำพรางในการขนย้ายนำรถที่ลักมาได้เนี่ย ไปส่งต่อยังประเทศเพื่อนบ้านหรือไปส่งต่อยังผู้ที่สั่งการในเรื่องของ ต้องการรถจักรยานยนต์นะครับพบว่ารถ กระบะตู้ทึบคันนี้มาจอดอยู่ที่บริเวณ ลานจอดรถแอร์พอร์ตลิงค์ นะครับ มีพิรุธต้องสงสัย รถกระบะนี้มีการเสริมแหนบขึ้นไปด้วยนะครับมากกว่าปกติก็สันนิษฐานว่าจะต้องบรรทุกอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นรถจักรยานยนต์ หรือยาเสพติดซึ่งทำให้ รถมีน้ำหนักมากมากขึ้นจึงต้องต้องมีการเสริมแหนบนะครับก็เลยเฝ้าติดตาม นะครับแล้วก็ทำการตรวจค้นรถคันดังกล่าวนะครับก็พบยาบ้านะครับประมาณห้าล้านสี่แสนกว่าเม็ดต้องชมเชยท่านผู้ว่าการตำรวจนครบาลสาม ผู้กำกับสืบรวมทั้งผู้กำกับสน.ร่มเกล้านะครับที่ช่วยกันติดตามจนสามารถ จับกุมผู้ที่ลักลอบค้ายาเสพติดยาบ้ารายใหญ่รายนี้ได้นะครับ
อย่างที่ท่านผู้บัญชาการนำเรียนนะครับ ก็คือเราได้สืบสวนนะครับจาก การลักรถจักรยานยนต์ครับแก๊งลักรถซึ่งเราจับกุมได้เมื่อวันที่สี่กันยายนนะครับจำนวนสามคันนะครับป้ายทะเบียนอีกแปด แปดป้ายนะครับ ก็ขยายผลมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาพบรถคันดังกล่าวครับ ติดป้ายทะเบียนที่ไม่ตรงกับรถของตัวเองนะครับ ก็เฝ้า รอตรวจสอบนะครับ ผลการตรวจสอบก็อย่างที่ทราบครับ พบยาบ้าจำนวนห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นเม็ดครับ ก็จับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายครับ จากการสอบสวนนะครับ ผู้ต้องหาประกอบอาชีพซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ อยู่ในพื้นที่สน.ฉลองกรุงนะครับ ก็เกี่ยวเนื่องกับการลักรถอยู่แล้วนะครับสำหรับการลักยาอารับยานะครับ ก็จะมี ในบอสเนี่ยไม่ทราบชื่อจริงๆนะครับ เป็นผู้สั่งยานะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนขยายผลนะครับ
รถเนี่ย แล้วยาล็อตนี้คือกระจายในกรุงเทพหรือว่าออกไปข้างนอกด้วยครับนอกพื้นที่ปริมณฑลเลย
เอ่อเคสเนี้ยยา คนร้ายเนี่ยไปรับยามาจากบางน้ำเปรี้ยว นะครับโดยจะมี คนส่งอีกทีหนึ่งนะคนร้ายก็นำรถเปล่าไป แล้วก็มีคนร้ายกลุ่มหนึ่งนำยามาส่งที่บริเวณพื้นที่เขตบางน้ำเปรี้ยวนะ พอส่งเรียบร้อยรับของกันเรียบร้อย คนร้ายก็จะขับรถมาพักคอย ที่ลานจอดรถ แอร์พอร์ตลิงก์ซึ่งบ้านคนร้ายเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้น
สสำหรับล็อตนี้เป็นล็อตใหญ่ที่สุดในรอบกี่ปีเลยไหมครับ
มีของบชนเคยจับ สิบแปดล้านกว่าเม็ดนะ
ครับ
ของกองบังคับการตำรวจนครบาลหก นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ เอ่อ ทุกส่วนที่จับมาได้นะครับอยู่ระหว่างการขยายผลทั้งหมด นะครับก็เขาก็เฝ้าติดตามอยู่ ก็ มีผลการปฏิบัติเมื่อไหร่นะครับก็จะนำเรียนให้พี่น้อง สื่อมวลชนได้รับทราบอีกครั้งนะครับทุกทุกเคสเนี่ยอยู่ระหว่างการขยายผล
ขอ อยากพูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องการโจรกรรมรถได้ไหมครับผมผมทราบว่าในพื้นที่ตรงนั้นนะครับมันมีเหตุโจรกรรมรถบ่อยมากและล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วอะครับไอ้ตรงจุดลานจอดรถแอร์พอร์ตลิงก์เนี่ยครับมันมีเหตุจักรยานยนต์ถูกขโมยแบบโดนงัดเหลือแต่ซากอะครับ ใช่ในพื้นที่ตรงนั้น
คือจากการสืบสวนนะครับ แก๊งคนร้ายเนี่ยลักรถจักรยานยนต์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปใส่ในรถตู้ตู้ทึบจอดไว้ที่ลานจอดรถต่างๆนะครับในพื้นที่เขตพื้นที่บกนสามแล้วก็ใกล้เคียงครับก็เลยเฝ้า ตรวจสอบนะครับตรวจสอบรถตู้ทึบทั้งหมดนะครับ
ครับ